บ่าวโต่ยสองล้อได้มาจัดเมนู
อืม
เลี้ยงต้อนรับและเลี้ยงส่งนำครับ มื้ออื่นจะกลับบ้านแล้ว
โอ้สุดยอดเราผู้ชายโคเป็ดก็เป็นอะไรก็เป็น
สบายกินก็เก่ง
อืม
ใครอยากได้เป็นลูกเขยก็บอกนะครับนี่โสดโสดครับโสด
เออ คุณพ่อแหละ
โอ้ยไอ้ตามก็เป็นคนเวียงนะเฮ้ย
ขี้ข้านไรขี้เอาเนาะ
บอกก็ได้ดอกใส่มันเอาแต่ตับกับไต
เอาหมดนะ
ส่วนหัวใจเอาไว้ให้เจ้า
หัวใจ
นะ
เสียว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาเสียบจุ๊บจุ๊บหลายคำเนาะ
เอาต้มนะเนี่ย
นี่เลยเหรอ จาก
เอาเลย
เกรดนะครับ มาซิมดูนะครับ
บีบมะนาวเสียอยู่อ่ะ
อย่าพุ่งออกมานะครับ อายเขานะเขาถ่ายกล้องอยู่นะครับ
อร่อยดีแบบว่า
สบายดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีทุกคนที่มาเฮ็ดเลือดแปลงสู่เขาไอ้ตามกินเนาะเพราะว่าเขาเจ้ายังบ่เคยกินเลือดแปลงจักเทื่อเพิ่นว่ามาเราเราต้องลองเนาะจากสืบเนื่องจากคลิปก่อนที่ว่าเราไปหาซอกเอาเป็ดมาเนาะตอนนี้นี่ก็เลยได้ให้ไอ้คำสีได้มาปรุงแต่งเลือดเป็ดก่อนเนาะทุกคนก็คือต้องได้ผสมเราว่าใส่หาเจ็ดพอดีอ้าวคือว่าสะดุ้งจังหน่อยวะ
เอาบทสรุปพอดี
สบายดีพี่น้องมื้อนี้หับบทเป็นเชฟพี่น้องเนาะ
เชฟกระทะแรกเนาะ
เฮ็ดเชฟเลือดแป้งสู่อันน่ะพี่ตามกับสู่วัดสุขุสุคนแล้วพี่น้องเนาะ
อืมอันนี้เป็นการผสมเนาะใส่หาเจ็ดเนาะมันต้องอันนั้นอีกเลยน้ำปลาปลาเบิกอีกเลยไอ้
น้ำปลานี่
<laughs> ว่าว่าน้ำไอ้ตามเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ ตามขบวนคนสีเกตครับ
สวัสดีครับตามวนคนสีเกตครับ
สุกบ่เล่าได้ไหม
สุขบ่าวลาวครับผม เป็นเกียรติหลายพี่น้องมื้อนี้
ย่านี่ ย่ามย่านี่
น้ำล่านี่แหละ
โอ้
บ่าวโต่ยสองล้อได้มาจัดเมนู
อืม
เลี้ยงต้อนรับและเลี้ยงส่งนำครับ มื้ออื่นจะกลับบ้านแล้ว
ให้ไอ้คำสีนะเป็นคนจัดการนี่เพราะว่าเพิ่นเซียนละเพิ่นว่าเซียนปาดเลือดอีกแล้วปาดบ่เป็นนี่บ่ได้กินเลยเด้
แม่นบ่
แม่นเลือดแปลงนี่
ฮะมื้อนี้ก็ได้เห็นครั้งแรกครับพี่น้อง
โซ่บ่ได้ได้
ต้องเอาทีมน้ำนั่นบ่
โอเคโอเค
โอ้เป็นสูตร
เป็นสูตร
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเขาชีปาดเลือดก่อนเนาะ
ย่าน่ะ
ตอนนี้ก็ <laughs> โซ่ยากลเดี๋ยวที่ลกขนเป็ดแล้วนะทุกคนเนาะ
ไอ้คำซี
โยนขึ้นแล้วก็ล่อนเลยเนาะ
ถ้าแต่มันดำหน้าไอ้ที่
เรียบร้อยเนาะ
ถ้าทำอีกวิธีหนึ่งจะโอเคกว่านี้
ยังไง
เอาเอาก้านมะละกอมาเป่าก่อน
อ๋อ
ให้ให้หนังมันเปิดนะ
โอ้แล้วก็ดึงเอาเลยว่ะ
เห็นเขาทำอยู่
แม่น ทำอยู่ใช่ไหม
เขามาเบิ่งวิธีอาจารย์เขาเห็ดนะครับ
อืม
ว่าเขาเห็ดกันยังไง <laughs> มืออาชีพตัวนี่นะเห็ดอันนี้ละล่าตัวนี่
ไม่มีสูตร ไม่มีสูตรตายตัวนะฮะทุกคน
แล้วแต่สถานการณ์ใช่ไหม
แล้วแต่สถานการณ์
โอ้เห็ดโอ้สุดยอดเราผู้ชายโคเป็ดก็เป็นอะไรก็เป็น
สบายกินก็เก่ง
อืม
ใครอยากได้เป็นลูกเขยก็บอกนะครับนี่โสดโสดครับโสด
เออ สมพ่อแหละ
โอ้ยไอ้ตามก็เป็นคนเวียงนะเฮ้ย
<laughs>
<laughs> มาอยู่น้ำเพลินน่ะนะสิคือกันแล้วนะ คุณพูดละคุณพูดไทยแต่ผมพูดลาว
อืม คุณพูดไทยเป็นไหมครับ <laughs>
ได้นิดหน่อย
โอ้เป็ดอ้วนดีขนาดเนาะพี่ดีเนาะ
นั่นแหละ เป็ดอ้วนดีเพิ่นว่าคิดว่าสิเลือดไหลว่าซั่นฟาดออกไปในนิดเดียว
เชื่อบุไรเป็ดมันกินน้ำบ่อิ่มนะแต่
เป็ดขาดน้ำวะ
จะกินน้ำ
ก็น่าจะเอาน้ำกอกก่อนเนาะ
ต้องได้จับซวยนะมอมจริงไว้
แมน
มา จับตัวใด
มันสีเครื่องบ่เครื่องกันดิ
ผม ต้องได้จับหนังอันนี้ให้
มือเด้อระวังมือ
อืม
ตรงนั่งส่วนนั่งต่างได้นี่
โอ้สุดยอดพ่อครัวเดี๋ยวปาดไปปาดมาแล้วเลือดออกเนาะ
ตัวนี้ จับตัวนี้ จับตัวนี้ อ่า โอเค ทำไมไม่ถ่ายให้หน่อย
หืม
ถ่ายอะไร เออแม่ที่ถ่ายให้ลืมไปนะ
ได้แล้วได้แล้ว พอแล้วพอแล้ว
คุณคำศรี
ครับผม
อ่าแซ่บๆนะอย่าให้มันจางเกินไปนะ
ไม่จ้าง
เห็นแนวนี้คุณคำศรีก็เห็ดเป็นหลายอย่างอยู่เด้อ
ขาดอย่างเดียวแล้วตอนนี้ขาดภรรยาใช่ไหม
ขาดแต่นารี
ขาดแต่ภรรยาน้อย
คุณคำศรีบอกว่าใช้มือไปก่อน
ภรรยาภรรยาน้อยคนที่แปดเด้อ
โอ้ยแล้วมีคนที่สิบผม
ทุกวันนี้ต้องใช้มือขึ้นลงขึ้นลง
ไปยัง ไปยัง
ทุเรศมากคุณคำศรี
คุณไปคุณไปเห็ดยังครับ
อ๋อโซปูน
คุณคำศรีทุเรศมาก
ทำไมคุณเป็นคนสองแดงเนาะ
โอ้ยแป๊บเดียวพี่น้องเลย
จาวะ จาวะจับเอาไว้ อ่า หลังจากนี้เอาหนังออกนะฮะทุกคุณผู้ชมแล้วก็เอาชิ้นองมันออก
สินอง
อะไรคือชิ้นอง
<laughs> สินองคืออะไรครับคุณคุณว่าภาษาอย่างครับ
ชิ้นองก็อยู่
เนื้ออก
นี่
เนื้ออกหรือหรือว่าชิ้นองเนาะ
<laughs>
นี่ครับ ง่ายๆครับประมาณนี้เราจะไม่เอาออกหมดนะ
โอ้มืออาชีพอีหลีเนาะแต่ว่า
ไว้ติดกระดูกนิดนึง
อืม พอให้ได้ปิ้งเนาะ เขาบอกเขาสิเฮ็ดปิ้งกับอ่ะนะเลือดแปลงทุกคน
ได้ หลังจากนั้นเราก็ มามั่งนะครับ <laughs> ขาออกนะครับผม ง่ายนิดเดียว แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วครับ ขาออกนะครับ
คุณคำศรีแบบเซียนมากเลย
เขาจะจ้างคุณไปเป็นเชฟนั่นนี่
เซียนนี่ดีเนาะ
ใช่
อย่าเพิ่งยองทีเฮ้ย จะหน่อยก็ มีดบาดมือ
เห็นแนวนี้ไม่ทรงจะเห็ดเป็นนะครับแต่ก็เห็ดเป็นนะครับ
นี่นะครับ หลังจากนั้นก็มั่งอกนะครับแค่นี้ครับ ดูแค่นี้ครับปาดปีกนะครับ
โอ้แน่นอนเสียนเลย
ว้าว
โอ้โหเห็นได้เลย
เห็นไหมครับไม่ยากนะครับดึงเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ ตบมือครับ
<laughs> เก่งมากเลย
เอากระซ้ำมาอีกให้หน่อยมาให้อีกหน่อยอันหนึ่งครับ
กระซามเหรอครับ
ซ้ำอยู่ทางหลังเจ้าหนนะครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช้
กระซาม
กระซ้ำน้อย
ศัพท์หน่อย
กระซาม
กระซามกระซามกระมัง
ไอ เออกระมังโอ้
กระซามมาให้หน่อย
กระซามกระซาม
อะไรคือกระซาม
กระซามก็คือกระซาม
ใช่นี่ควรอันเทพืชเนาะในบ่อนนี่เนาะ
ใส่ก็เอาอ่ะ ใส่ก็เอาอ่ะ
ใส่ใส่
หรือหรือว่าทิ่มเลย
เอาเอา
ใส่ไผ่สิเอาก็เอาเด้อ
ขี้ข้านไรขี้เอาเนาะ
บอกก็ได้ดอกใส่มันเอาแต่ตับกับไต
เอารถนะ
ส่วนหัวใจเอาไว้ให้เจ้า
หัวใจ
นะ
เสียว่าจุบจุบจุบ
เอาเสียบจุ๊บจุ๊บ
โอ้ เอาใส่ไหมที่ไอ้คำสี
โอ้โหหมากไข่หลังมันนะฮะลวกกินแซ่บจังเลยนะเนี่ย
โอ
ผ้มอยากกินไข่หำมัน
อืม
มันมีไข่หำไหม คุณคำศรี
ไข่หำเป็ดไม่มีไข่หำมีแต่ไข่หลังนะครับเป็ดผู้
อืม นึกว่าเป็ดก็มีไข่หำ
เอาดีๆเด้ปัดไปปัดมาเห็นใส่ละแฝงโตแฝงฤทธิ์ออกบ่ได้เลย <laughs>
ต้องระวังนะครับ
เอาอยู่ใส่แล้ว
เดี๋ยวบาดมือ
นาทีเฮ็ดนะ
อู้สุดยอดเลยสุดเซียนถ่ายไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดเนาะ
สัตว์ปีกนะฮะสัตว์ปีกต้องเอาต้องเอาปอดมันออกนะฮะเพราะว่าสัตว์ปีกนี่จะเป็นส่วนที่เปื้อนที่สุด
แม่นแม่นแต่ว่าบางคนผัดกินได้
ไม่ใช่ใครจะไปกิน
โอ้ยมีก็มีบางคนเขากินก็
มีบ่ สัตว์ปีกนี่คือแบบเปื้อนที่สุดพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นอยู่อยู่อันพ่อแม่ก็เอาออกคือกันแต่เคยไปกินบางเฮือนเขาเจ้าเอาเอา
นี่ ถ้าเป็นพวกสัตว์น้ำเป็นปลาเป็นอะไรก็แบบเงือกมันตัวนั้นจะถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็จะเป็นไส้กรองมานะผม
เอากินเลย โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะมีความรู้นะครับ
ผมว่าฟังมาจากโทรทัศน์
<laughs>
ผมเบิ่งโทรทัศน์เยอะบ่
จะพูดว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณจะมีสมอง
จะนายนะพี่น้องเนาะ
กูรถตูนนะ
ยามใดยามใดคุณจะผลิตเพลงออกมาอีกครับ
เราโทรมาแล้วครับ
เอาจังไหน
เพลงบ่
แม่นแล้ว
มาโทรมาถาม
กำลังครับตอนนี้มีอยู่สองเพลงที่ยัง
เราว่าไปไสคือมิดๆ
โอ้สองเพลงพุ่นน่ะ
ดองไว้อยู่
ไปหาเรานะ
มีสองเพลงยังดองไว้อยู่เพราะว่า
ก็เลยว่าอยู่แล้ว
เข้าๆก็บ่ได้วะ
ฮะ
ห้องเข้าๆเนี่ยก็บ่ได้วะย่านเขาซีรักไปก๊อปไปวะ
อ่าเข้าๆก็ได้อยู่ครับเป็นเพลงแบบว่าอ่าไม่รู้จะร้องเองหรือจะให้อ่าคนอื่นร้องนะเพราะซื้อมาแล้วเพลงนี้ซื้อมา
โอ้เสื้อวะ
แมนแมนแมน
ทำไมคุณไม่แต่งเองครับ
คุณต้องมอบให้ผมแล้ว
ผมแต่งไม่เป็น
<laughs>
เพราะว่าเพลงนี้มันเหมาะกับผู้หญิงหลายหลายกว่านะครับร้องยังไงวะผมลืมเลย
อันอัน อันนี้อันนี้นะนักห้องเลยทุกคนเด้อ
ไม่ใช่นักร้องนะครับแค่ชอบในการในการร้องเพลงเฉย
เฮ้ยเสียงเพิ่นก็เสียงเพิ่นก็คักตัวนี่ต้องได้ถ้าติดตามต่อไปเนาะว่าเพลงต่อไปเพิ่นสิเอาเพลงหยัง
ใช่ครับเจอกัน
ยอดยอดยอดวิวยอดเดี๋ยวยอดวิวตัวนี้นี่แสนปลายเนาะ
แสนแสนหนึ่งหมื่นกว่าแล้วพี่น้อง
โอเค
เพลงนำหน้ากองก้นพี่น้องเอ้าพอแล้วยางโคเป็ดต่อ
แมนแมน <laughs> อันนี้ก็คือฟังทางใต้พุ่นเนาะเขาเจ้าสิต้มเอาแต่ว่าทางนั้นเขาเจ้าสิคั่วเอา
ต้มเอาพี่น้องบ่อันนี้อันนี้ก็บางเทื่อก็คั่วบางเทื่อก็ต้มเหมือนกัน
แม่นนะ
เองตามแบบว่าผู้มักนะเพราะว่าคันคั่วนี่ซีนมันจะออกแบบกรุบๆนิดนึงคันต้มมันนี่ซีนมันจะแบบเนื้อมันจะนุ่มๆนะ
อืม
อืม
พอมัน
มันก็รสชาติแตกต่างกันเนาะ
แตกต่างกันเล็กน้อยแหละคันบ่สังเกตกับบ่ฮู้นะ
คุณไม่มีจองคนเหรอ
โอเค ต้องได้ไปลองเบิ่งซะหน่อยว่าว่าต้มแล้วมันสิเป็นยังไง
แม่นแม่น คันต้มบางที
เพราะว่าทางนี้บ่เคยต้มจักเทื่อมีแต่คั่ว
บางคนก็คั่วอะไรน้ำมันอิหยังออกนะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็เคยเฮ็ดกันสูตรนั่นกับพี่น้อง
อืม
เบิ่งไปตามเนื้อผ้าแล้วพี่น้องเอ้ยว่าซะซอยหนาว
ตอนนี้ตอนนี้นี่หลังจากเราต้มมานะทุกคนต้มมาแล้วก็สิมาซอยซอยซอย
ซอยน้อยพี่น้อง
ให้ละเอียดเพื่อสิได้กินแล้วมันนึบๆ
บ่บ่ซอยละเอียดซอยสำนึง
<laughs> ละเอียดแน่ก็ได้
ซอยใส่เห็ดเลือดแป้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ้าเบิ่งถ้าแซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง
อืม
คลิปนี้เอาแบบยาวๆเนาะพอเบิ่งจังจุใจเนาะ
แมนอาจจะจิ้งจิ้วใจซะ
จะไปไหนเนาะ อืม
แม่น
สบาย
เป็นส่งหรือเปล่า
ก็
อ่ะแม่จะเบิ่งแม่นี่
โอ้โอ้เบิ่งสิอันต้องถือ
ปิดแน่เฟ็ดนะเฮ้ย
มื้อนี้นี่เว้าหน่อยลงมานำเนาะปกตินี่อกอ่างเนาะเฮิร์ตอยู่พุ่นว่า
ว่านี้
เฮิร์ต
โศกเศร้าอยู่
เฮิร์ตมาประมาณ สองสามมื้อนี่แหละหากก็เห็นมื้อนี้แหละ
ลงคลิปบ่ได้เฮ้ย
มื้อนี้คือว่าตื่นตื่นมื้อนี้เป็นตื่นตื่นมื้อนี้
มื้อนี้ แค่นี้เดี๋ยวลงคลิปหน่อยหนึง
ลงคลิปได้แล้วแม่นบ่
แม่น ลงคลิปได้ก็มีแห้งใจแน่
มีแห่งใจเนาะ
อืม
ตอนนั้นเป็นอุกอุกอังอัง
เป็นน้ำยังขอใหม่
จักมันเป็นหยัง
เป็นน้ำจิตใจเจ้าของหรือเป็นน้ำ
โทรศัพท์
จิตใจแน่
โทรศัพท์
บัสิทุบถิ่มได้แล้วพวกมันจะขายตอนโทรศัพท์
โอ้คันสิทุบเราบอกเด้อ
<laughs> เสียหยัง
<laughs> สิไปเอาต่อ
เจ้ามันเป็นหยังกูมือก็ลงไหลหั้นนะ
อืม
มามือตอนอยู่โรงแรมมันแหละ
มันบ่เหมาะกับวงแฮมรูนะโทรศัพท์เจ้า
อัพเบิดมือ
แมนแมนแมน น่าบ่ต้องไปสลับให้ค่อยไปดีกว่า เดี๋ยวเราถ่ายคลิปอยู่เฮือนนี้
<laughs> ไปคือไอ้ตัวนี่แหละครับอยู่
อ่าลืมไว้ให้ใช้ปาน
เอาโดนะ
เอาหยัง
อ่ะไว้เลย
โอเค เอาไว้ให้ใส่ปานกิน
ตับบ่
ไว้เอาตับหน่อยเนาะเฮาปิ้งเป็ดธรรมดาไอ้ตามว่าอยากกินท่าปลาแดกว่าซั่น
มันมันเป็นของคู่กันพี่น้อง เขาบอกว่า มาลาวต้องกินเลือดแปลงกับแบบ เป็ดทาปลาร้า หรือว่าทาปลาแดก
เขาไอ้โรดเขาไอ้วันเขาบ่กล้ากิน ว่าสิเฮ็ดให้เขากิน
นั่นบ่
โอ้ไอ้ย่อมไอ้โรดอะ
เรียนอิหยังเดือดแป้งอยู่ปะ
แม่น ไอ้โรดบ่กล้ากินใส่
ได้อยู่นะดูดิมันมัน
ไปปิ้งเอามันแห้งกินครับ
ใส่มึงดูลองบิดมาหน่อยนึงมึงดู
ให้มันแห้งครับ
ใส่ไปเลยนั่นเลย
เอาแหง ให้เบิ่ง
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็มีอุจจาระนำว่ะนี่
จะเป็นอะไร
ปิ้งก่อนให้มันแห้งมันสิแทบเลย
อืมใส่อ่อนแซ่บ
อ้าวมันมีอุจจาระนะเลย
อุจจาระอ่อนเนาะเป็นหยัง
อุจจาระเปล็ด
แม่นเบิ่งสิสิมันไหม
อืมเรียบร้อยแล้วบ่
ยังท่าน้ำตัวนี้กินกัน
นี่เขาเสียเขาเสียจักจาน
เอาซองเอาเนาะ
สองพอดีวะอันนี้มันหลายกูพอดี
ยัง ยังเทิงกัน
แซ่บแน่สิ
สองจาน
ประมาณนี้เด้อ
อุจจาระอ่อน
อ่ะ
อืม
อืมตลอด
ครับครับไม่เอาเลย
สุดยอด
อีกเอียงเหรอ
เนี่ยเกาะคำอันนั้นนะ
ไอเชียบนะเอ้ย
อาเซียมเนาะ
โอ้แมน
เจ้าจุ๊บจุ๊บ
อีกาขนาด
อีกาหม้อขนาด
อืม
หลายคำเนาะ
เอาช่องเด้
ชอบนะไอ้กับปี
ช่อง
นี่เนาะ เซฟซื้อตั๋วมาแต่นะอุบล ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
ไม่นะไปกินมาม่าก็ยังแพงนะ
อันนี้
เป็ด
เนาะ
ท้าปลาแดก
อันแหละต้องท้าประเด็กเลยทุกคนนี่ หลายหลายแนวอยู่มีหลายเรื่องหลายแนวอยู่ เอาละวันนี้ถึงขั้นตอนที่สำคัญ
มามามาพี่น้องบัดนี้
เฮ้ยลืมโทษดินไหมเด้อ
ปรุงเลือดก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้สิมาปรุงเลือดนะทุกคน ต้องมีแบบว่าใส่เครื่องใส่อย่างครบก่อน
ใส่พวกผักหญ้าคาขี้ไงพี่น้องบ่มีสูตรใต้โต๊ะได้แนะนำก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่เบิ่งในจอว่าซั่นซะเนาะ
สูตรของเรา <laughs> แม่นและไผเฮ็ดกินกะมีแต่เฮ็ดไปตามตามคลิปนี่แหละทุกคนกะสิเป็นประมาณนี้เนาะสูตรของเพิ่นเพราะว่าของเพิ่นบ่ได้คั่วนะเพิ่นต้มเอาแต่กะซีนมันกะรู้สึกว่านัวดีอยู่เด้บ่แม่นลักใส่แป้งนัวนำว่ะ
แม่น ใส่ใส่แต่แป้งนัวพี่น้องบ่ใส่เกลือเด้อสักใส่เกลือมันสิบ่กล้ามเลือด
อ่า แม่นใส่หาบวงเนาะ
<laughs> ใส่หาบวงมันสิบ่หล่นบ่
อันนี้เป็นข้าวปรุงแล้วนะทุกคนแล้วก็สิมาใส่จานเลยเด้อทุกคนเด้อ
มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
อืมคักมีแต่ตอนกับตอน
โอ้แบบหนาๆแล้วเนาะ
นาๆแล้วแหละตอนเท่าไหร่มื้อนี้เป็ดที่จริงมันก็ซีนหลายอยู่เนาะเป็ดมันตุ้ยดีเนาะ
หลายหลาย ตุ้ยคักพี่น้องเอ้ย
เขาเขาเกลือยังวะคือว่าตุ้ยดีใช่ปะ
บ่เป็ดอย่างนี้มันหากินสบายเด้ยามช่วงฤดูฝนนี่ช่วงยามไร่ยามนานี่เฮาดำไร่ดำนาเป็นแบบขี้กระเดือนบ่อิหยังนะมันกินนะเป็ดนะ
อืม อืม เพราะว่าเป็ดปล่อยเนี่ยเนาะ
อาหาร อาหารมันหลายว่าซั่นซะช่วงฤดูนี้นะ
ไอ้จังไหนก็ตุ้ยเนาะโอเคเอาสิมาผสมเลือดนำกันก่อนเนาะเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเพิ่นเกี่ยมไว้ละเพราะว่าตัวนี้นี่เห็นใส่เอาน้ำแกงมาใส่เหรอ
เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ แม่น้ำที่เราต้มมันนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเฮ็ดให้น้ำมันสุกก่อนว่าซั่นซะ
เอ้ยอันนี้อันนี้ต่างกันอันนี้เพราะว่าอันทางนั้น
ที่จริงมันก็บ่ถึงบ่เชิงว่าดิบได้พี่น้องที่จริงมันก็บ่เชิงว่าดิบดอกเพราะมัน
แมนแมน
สุกหมดเลยเด้มีแต่เลือด
ซีนพวกนี้มันเอาต้มสุกหมดแล้วทุกคน
แม่นๆ
มันสิดิบแต่เลือดนี่แหละ
เลือดก็บ่เชิงว่าดิบนะเลือดก็แบบว่าเฮามาใส่น้ำต้มเด้มันสุกเลยนะว่าไงซะพี่น้องเอ้ยมาไปดิเบิ่งเดี๋ยวพี่ตามมาดูซิพี่ตามไม่เอาเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ดูเหรอ
มามาให้ดูหน่อย
เกี่ยมผสม
ผมอยากดูมากเลยผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ยิงตามเลือดไหลๆหน่อยๆพี่น้อง
ถ่ายเลย
ถ้าเลือดซ้ำนี่เขาก็ใส่ประมาณเทือกหนึ่งซองเทือกซองหนึ่งพี่น้องซองหนึ่งหนึ่งซองเพื่อยัง
โอ้เอาเอาเอาถ้วยเอาถ้วยอันน่ะมาตวงเลยเห็นบ่เอาถ้วยนี้ไว้ตวงเลย
แม่นแม่นแม่น สำคัญบ่เห็นบ่เศษเลือดบางอย่างนี่เนาะก็ลื่นๆกันเล็กน้อยพี่น้องเอ้ยอ่าต้องมาใช้เห็น
แม่น ยังไม่บ่เป็นหยังพอดีแซ่บเพราะว่ามันอันนั้นดิมันอยู่ไกลไฟโอเคหลังจากใส่น้ำแล้วมันก็สิเริ่มกล้ามเลยเด้อนี่เด้อ
นี่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้ละ
สมเลยสมเลยโอ้ยน้อยๆนี่มาได้ใส่เลือดที่กันวะ
เลือดคือกันว่าเลือดเลือดตัวล่างออกแล้ว
อืม
ว่าเลือดเลือดตัวล่างออกป่ะ
คันว่าพอเราปาดเลือดไอ้ตามใส่น้ำ <laughs>
ไม่เคยเห็นพี่น้อง
อืม
ใส่เลย
จวกเลย
มันจะแข็งวะทีนี้
แม่นแม่น
ต้องได้ปะมันก่อนประมาณที่จริงคันมันสิแข็งประมาณสองนาทีมันก็แข็งละ
ป้ามันประมาณสักสามชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
อืม นะ ไปอาบน้ำแต่งตัวท่าเลย
โอ้ยกโอ้ยกพี่น้องเบิ่ง
แล้วก็
เรื่องมันกล้ามมันไว้
แล้วก็จะเป็นวุ้นใช่ไหม
เรื่องของกล้ามไว้ด้วยซ่านี่มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเราเอาเลือดพี่น้องเนาะ
แม่นแล้ว แม่นแม่น
ตอนเราเอาเลือดนะ
ที่ที่จริงคันว่ามันสิกล้ามนี่รสชาติมันต้องพอดีเลยคันมันเค็มหลายเกินไปมันก็บ่กล้ามคันว่ามันจางหลายเกินไปมันก็บ่กล้ามมันต้องพอดีพอดี
แม่นแม่น แม่นแม่น อันนี้จะเข้มอันนี้เพราะเขาเอาเขาเอาเลือดเจ็ดเก้าเออห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ด
มันเลือดมันได้น้อยเดียวนะแต่ก็เขามาแก้ไขได้อยู่พี่น้อง
อืม
ก็บ่เสื่อมว่ากล้ามดอก
มืออาชีพเพิ่นแก้ไข โอ้คักสุดนี่เลือดแปลงนี่ แซ่บที่สุดของเป็ดกับการให้เลือดแปลง
แมนแมนแมน ถ้ากินเป็ดบ่ได้กินเลือดนี่คือว่า ซ้ำไปเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่ทางแดนเซโนพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ
เนาะ เออ เนาะ
ทานน้ำกันพี่น้องเอ้ยอีกจะข้าวถ้าปิ้งเพิ่นสุกแล้วก็มากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องเอ้ยเลือดแปลงขออนุญาตใน
โอเค ยัง
การนั่งบ่สุภาพพี่น้องเนาะ
แมน โอ้โหแต่ละเทือเคยสุภาพอีกว่ะ <laughs> เดี๋ยวจึงสิมาใส่เครื่องอีกนะทุกคนมันยังสิมีเครื่องแต่งทั้งหน้าอีกอยู่มันสิมีพวกผักมีพวกหมักเพชรแล้วก็
แม่นแม่นแต่งหน้าแต่ยังมีมักนาวมักนงมักนาวอย่างต่างๆ
อ่า ถั่วดินอีกเนาะทุกคน ถั่วดินอยู่ไทยเอื้อนอย่างก็ลืมละ
ถั่วดิน
ถั่วดินคือกัน
แม่นวะ
ถ้าภาษากลางถั่วถั่วลิสงถั่วดินนี่แหละ
อ๋อแม่นแหละถั่วลิสงนั่นแหละ
ใช่ถั่วลิสง
โอเคท่าท่าท่าวันนี้นะ
ถั่ว ถั่วจุดประสงค์
<laughs> โอเควันนี้ก็ ก้ามไปที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะก็ที่มาปรุงแต่งรอมึง
กราบแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อน
นี
นาน
่
ปีนกระโตกยังบ่ความ
โอ้ยแข็งกึกเลย โอ้โหคักคักคักแล้วนี่นี่
พี่น้องเอ้ย โบตัวนี้มันหนักตัวนี้มันบางมาเลย
อืม วันนี้เปิดมา
ใส่ ตะไคร้ ตะไคร้ที่หั่นไว้ โรยๆหน้านิดนึง
โอ้แต่ว่าทางทางนั้นเขาเจ้าบ่ได้ใส่หัวสีไข่เนาะแต่ว่าทางนี้
แม่นปะ
ใส่
เพราะว่ามันจะ
ลองลองลอง
ช่วยให้ดับคาวนิดนึง ช่วยช่วยในการดับคาวนะ
คักสูดมื้อนี้นี่ ข้าวเดียวหมดเลยนะนี่นี่ มักนาวบีบใส่ตกใส่จวกหนึ่ง เป็นไงตามสีสันเริ่มคือแล้ว
หลังจากนั้นก็ใส่
สุดอะ
อ่า
พริกไทยนะครับ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
<laughs> ใส่บ่ได้เลยทุกคนเด้อพริกไทยเด้อบ่แม่นแนว
ปิดพัดลมให้หน่อยพี่ตาม
ไล่ครับไล่
โอ้โหต้องเป็นอันนี้อีกว่ะ
แมนแมนมันสิคุลงมาเดียวมันสิขม
<laughs> สุดยอดสุดยอด
วันนี้เสนอคำว่า เสนอเมนู เลือดแปลงเป็ดอะไรคือเลือดแปลงดิ
ใช่
มีแต่คนแปลง
เออคนเขารู้เขารู้อยู่หรอก
อ้าวทำไมรอหันลีนคุณเยอะจังเลยนี่
ก็ก็ถ้าพูด ภาษาแถวบ้านก็ มันจะหารินหน่อยนิดนึง
<laughs> คนศรีสะเกษเขาพูดแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับผมศรีสะเกษเขามีรอหันหน่อยนิดนึง
<laughs> เอื้อยเอื้อยเพื่อนเป็นคนทางไหน
ศรีสะเกษคือกัน
ศรีสะเกษด้วยกันอ๋ออันนี้แมงอันนี้เข้าแล้วนี่ลายเอ้ยเนาะ
อ่าลุยเลยนะนี่เป็นหลังจากเรียบร้อยแล้วกินแล้วนี่
แล้วได้ทางนี้แล้วเราได้
ปลาดึงปลาโดนมันสิคืน
ทีมงานปิ้งเป็ด
อันนี้
อ้าวเผาอันนี้เฮ้ย
ฮะ
เป็ดเท่ากับบ่ทันสุก
กำลังสู้กัน
อันนี้เป็นถั่วดินนะโหยแบบนี้เลยเหรอจะโหยแบบไหนมันไม่มีครกตำ
โหยเลยโหยเลย
อันนี้ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบ
โหยแนวใดก็ได้ครับ
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ
ถ้าหมักก็ใส่ถ้าไม่หมักก็ไม่ใส่
ใช่ใช่สำหรับผมไม่ชอบ
บ่หมักอ่ะ
มันตัดกับรสชาติอาหารถ้ากินก็กินกินแบบ
พอ
กินแต่มันกินกับข้าวก็ได้นะถ้าหิวข้าวแบบดำนานเหนื่อยๆก็อืม
อืม
ผมว่าคุณเว้าลาวเถอะผมเหนื่อย
แก้ไขได้อยู่นะ
อืมใส่ใส่จานหนึ่งซะนะใส่จานหนึ่งบ่ใส่จานหนึ่ง
กับคุณ ผมเหนื่อยกับคุณมาก
คลิปนี้ภาษาไทยเบิดคลิป
<laughs> โอเคเนาะแล้วเราวะยังเหลืออันนั้นตียังเหลือหอมลาบห้วยหน้าตี
ไม่แล้วผมใส่
ใส่ข้างในแล้ว
คลุกใส่กันแล้ว
โอ้แม่นแน่นอนเพิ่นเพิ่นใส่น้ำกันแล้วเนาะพร้อมบัดนี้นะพร้อมเสิร์ฟรสชาติมันจะเจ้มจนขนาดไหนนะ
ยังอยู่ขั้นตอนสุดท้ายนะก็คือกินลงท้องครับผม
อืมบีบบังนาวน้ำเด้
มะนาวก็แต่งหน้าแต่งหน้าอย่างนี้ถ้าอยู่ในร้านอาหารถ้าในร้านอาหารเนี่ยจานเท่านี้เนี่ยประมาณอยู่สองร้อยบาทได้นะ
ฮอดว่ะสองร้อยบาทแปดสิบเก้าสิบเด้สองร้อยบาท
สิพอบ่สองร้อยบาท
บอก ความหมายคือแบบมันบนลายซ้ำนี่นะคันมันลายซ้ำนี่น่าจะได้สองร้อยบาท
อืม
สองร้อยบาทอยู่อยู่บ่
อ๋อ นั่นน่ะแพงกว่านั้นอีกว่ะ
ไทยคันเป็นเป็ดเป็ดเป็นโต
เพราะว่า
แต่ว่าเขาเช็ดเขาเห็ด
ขนาดนี้
เพราะว่าอัน
ขายเขาเช็ดบางๆหรอก
เพราะว่าอันนี้เราใส่ซีนเป็ดเลยเนาะใส่เป็ด
อืม
แม่น
เขาเฮ็ดบางๆพอเขาเฮ็ดขาย
รัวๆเลยเพราะว่าอยู่พุ่นก็ บางร้านเขาเจ้าก็สิใส่พวกอันน่ะหัวใจใส่หยังเอา
สาม สองร้อยห้าสิบก็พอดีพอดี
บางห้านเขาสิเอาเลือดหมูใส่บางเทื่อ
พอดีพองามเนาะ
แม่นประมาณสองห้า
โอเคโอเคเดี๋ยวมาถ้าลองชิมน้ำกันทุกคน
เอ้พี่บอกให้ให้ไปเอากะปิ แม่นบ่ ปะโทแมนบอ
<laughs> ลองชิมดูไหมไอ้ให้เจ้าให้เจ้าประเดิมเลยได้นี่
ประเดิมบ่
กินยังไงครับเอาดิ
สอนหน่อยได้ไหมแบบ
มามา
โอเค
ไม่ยากไม่ยากให้น้องให้น้องสุก
เอาหอยเพื่อนสอนให้เพื่อนสอน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าใครชอบอ่า
ยังพี่ต่อพี่ตามบ่ท่านเคยกินบ่ครับ
ถั่วดินก็
ครั้งแรกครับผม
โอ
ก็ก็ตักถั่วดินนะ
้ยครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอเอาเดี๋ยวสิสอนซักจังสิครับซักซักแบบบุญนะครับ
อ๋ออ่ะ
ผักบ่งามปานใดเนาะ
แบบบุญ
ใส่บีบมะนาวใส่ก้อนครับ
แบบนี้เนาะ
แล้วก็เอามะนาวมาครับนี่
บีบ
อ๋อโถเดือด
บีบใส่น้ำนั่นเลย
เออนั่นแหละเดี๋ยวผมบีบให้แป๊บนึง
เป็นนี่ขนาดเนาะ
โอ้มือจนสั่น
เออเอาเอาเลยครับ
เอาผักใส่น้ำดิมันจังงั้นแกะข้าวแกะข้าว
เอาเอาพักพักกันนะ
อีเหี้ยลืมตัวนี่ให้น้องกินให้เบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เอาเลยเอาเลย
ครั้งแรกนะพี่น้องในชีวิต
กินเลยครับ
ห้ามพุ่งออกมานะครับ
อืมโอ้แซ่บ
อืม
อืม อร่อย
โอ้
ต้องต้องอ่ะนะยกให้เซฟ
แน่นอน
มาสิพี่กิ๊กลองดู
เนาะ เซฟเพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้
โอเคเชฟแม่
มาพี่กิ๊ก
สุดยอดครับเชฟ
นี่พี่กิ๊กต้องลองนะครับ
โอ้ย
มาพี่น้อง
ไม่หมามันเหมือนไอ้
อืม
ทรง
ที่เราราบเป็ดเลยธรรมดา
ทรงบ่น่าเป็นเซฟเนาะแต่ก็เป็นเซฟได้เนาะ
ธรรมดาไม่มีกินเลือดเลย
ลองลองพี่กิ๊กต้องลองแหละ
อืม
โอ้ยคำซีนี่
เลือดมันก็สุกแล้ว
เออ
เพราะได้เอา
ก็
เอาไหมเอ้ย
สตอรี่ไปเล่าซุมหมู่พัง
เอาไหมเดี๋ยวเขาจะว่ามาเราบ่ได้กินเด้
อืม
แม่นบ่
อืม
มันคือเมนูหยัง
อ่ะเบิ้งสีใต้ลงสตอรี่นี่พี่กิ๊กเอา
เดือดแปลงครับผม
สตอรี่อีกแล้ว
ใส่ฟิลเตอร์ให้อย่างดีเอา
อีก
<laughs>
ให้พี่ตามก่อน
แล้ว
กินได้บ่เอ้ยกินได้บ่
เธอฆ่าฉัน เธอฆ่าฉันตลอดเลย
โอ้ฟิลเตอร์นี่สันงาม
นานทีละอืม
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
เฮ็ดอีหลี
ถือไม้ไผ่กับพ่อแห้งแล้วเนาะ
เอาให้ให้พี่กิ๊กอันนี้ก่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใส่อย่างไง
กะปิหน่อมีบ่เด้
เอาเตรียมมาใส่ก่อน
นี่กะปิซื้อมาเมื่อนั้นเลย
ไม่ก็ซอยเหรอหน่อย
อืม
เฮ้ยพี่กิ๊ก
คักบ่
เลย
พี่กิ๊กอีนะ
กินซอย
สุดยอด
Very good
ยังบ่อยากในยานปานนี้
very good
อ่ะก็บ่
เด้
โอ้ยมัน
เคยกินบ่
มันบ่ได้เป็นตาย่านปานนั้น
มันบอกคือซอยจุ
กินกิน
กับพี่เกด
เอาตอนมันนะครับ
เคยกินกินโอ้ยของมักของแซ่บ
เอาตอนเป็ดนะครับ
ตอนบ่นี่ใส่มัน
เอา
บีบมะนาวใส่
มีตอนติ
แม่มีเนื้อที่สุกแล้วเนี่ย
แมนครับ
อ๋อเหรอ
มันสุกหมดแล้ว
อ๋
อืม
อืม
อ
มึงเอ้ยเพิ่นอยู่กิน
นั่นแหละครับ
เอออ่ะ
แล้วก็บีบมะนาวใส่
ดูกนาว
แล้วก็เตรียมผักหอมใส่น้อยหนึ่งโอ้บีบมะนาว
ก็ เอาเอาผัก
อุ้ยหลายแท้
ใส่หลายจะ
เอาผักให้เอื้อยหน่อย
มันจะผสมบ่
เดี๋ยวได้เอาผัก
ค่ะข่อย
เอาผักให้เอื้อย
กันแป๊บนึง
ผสมแล้วครับ
เพิ่นแหน่
ผักก็หายากอยู่ดี
พักยัง
อย่าง
นี่นี่นี่ได้นะ
นี่ละ
กินพักยัง
มาเป็นอย่างหรอกครับนี่
เอาเอาเอานี่เอาแบบใบชะพูนี่นะมันมันถึง
ทำไมได้จะพาได้จะพากินไหน
เออ
แซ่บ
เอาเอาเพชรใส่หน่อยหนึงก็ได้
เอา
เอาไป
กีบหนึง
เป็ดใส่น้ำอีกอันหนึ่ง
อันนี้บ่
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
ใส่พริกนิดนึงครับพี่กิ๊กนิดนึง
เดี๋ยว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 
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง
นิดนิดพอเออ
<laughs>
มันเป็นหน่วยหนึ่งเดี๋ยวนิดหนึ่ง
ครั้งแรกคือกันมั้งครับนี่
นี่นะครับเลือดแปลงนะครับ
บ่เคยเห็น
จะได้ครับ
เลือดแปลงกินได้เลยเหรอ
พี่กิ๊กจากซีสเกรตนะครับมาซิมรูนะครับ
เอาเลย
อืม
บีบบังนาวใส่อยู่อ่ะ
อืมอย่าพุ่งออกมานะครับอายเขานะเขา
อืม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 
อร่อยดีแบบเว้ย
ถ่ายกล้องอยู่นะครับ
อืมแซ่บเหรอ
เป็นไงครับ
อืม
แต่คือซอยจุ
อืมอืม อืมพอแล้ว
อืมอย่างเดียวเลย
พอแล้วคำคำเดียวแล้วคำสุดท้ายแล้ววะ
ไม่รู้อะไรเลย
เด้อทุกคนเด้อเอ้าจะสิได้
เดี๋ยวก็สิ้น
เดี๋ยวก็สิ้นแมันบ่
อืม
คักคักคักนี่ดิปิ้งเป็ดทุกคนคักคักเลย
อืม มันบ่ข้าวไหม
มากินข้าวเนาะ
มาเลยพี่น้องเออ
มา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 
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ครับพี่น้อง
มาค่ะ
เมนูสีมือไอ้คำสีเดือดแปลงเห็ดคักเลยดิ
เด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ้ง
มาบ้านมา
ฮะ
เอาคำใหญ่ๆโตๆบางจากบ้าน
เดี๋ยว
อืม
หนึ่ง
มาจากบาทมึงดู
แล้วเข่าก็จนเย็นแล้วเนาะ
อืม
ลองกินกะปิด้วย
นี่มันต้องคำใหญ่
ใส่พักนะบ่
คุยกะปิเนี่ย
ๆบีบใส่ในหนึ่ง
อืมนี่เลย
บังไผ่เนาะ
อืม
แมนแมนเอาผักเตรียมพร้อมเอาผักต้องเป็นว่าผัก หอมลาบเนาะอยู่ว่าอยู่พี่ก็ห้องหอมลาบเหมือนกันดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
เอ้ย
แต่ว่าอยู่อันนั้นเขาอยู่ไทยเขาก็ห้องต่างเลยเนาะผักอันนี้
อะไรคือห้องต่างแปลว่าอะไรวะ
อันนี้
ห้องไม่คือกันนะครับ
ผักหอมปนทางบ้านน้องเออ
โมเมนต์โมเมนต์เพื่อนเดี๋ยวลืมละ
อะไรนะ
อันนี้นะ
หอมรวม
สะ
ไปใส่แล้วเนี่ย
สะสะระแหน่
แล้วแน่
เออสารเน่สารเน่อย่าสารเน่เนาะ นี่
อืม
มาพี่น้อง อ
อืืม
ม เป็นจังได
Very good.
ชีวิตไอ้คำซีนี่บ่ผ่านนะพี่น้องเลย
บ่ผ่านนะ
สุดยอด
บ่พลาดบ่แม่น
โอ้บ่ผ่าน
บ่พลาดบ่พลาดบ่พลาดโอ้
บ่ผ่าน
เซฟจนสะดุ้ง
เผ็ด
ก็ไม่ใช่บ่ให้พลาดวะ
แน่คำสองแหละคำสอง
คำส่อง
โอ
อ่า
แล้ว
้
แซ่บแล้วเด้อพี่น้อง
อร่อยเลยครับ
คำสองแน่นะครับมีคำสองแน่นะพี่กิ๊กเนี่ย
ปาด
กะปิด้วยครับพี่กิ๊กจะอร่อย
อ้าวกินจังไดวะบัดนี้
เอาเออผมบังไฟเนาะ
กะปิใส่จังได
อืมคุยคุย
ก็เอาแนวคุยกินครับ
เอาพักคุยเลย
เอาผักชี
ประมาณแบบปักพริกเผาคุยกับ
ขั้นขั้นเขา
อะไรคุย
ก๋วยเตี๋ยวครับ
อืม ขั้นฟังไทยเขาจะท่วงแล้วว่าโอ้ยได้กินเลือดแปลงอยู่ลาวเรียบร้อย
อะไรคือคุย
มีแนวท่วงเลย
อืม
อืม ใส่หน่อยหนึง
ถ่ายไปโชว์โมยดิอืมกูกินมาแล้วป่ะเถอะ
ไม่น่าทำเจียวเนาะ ไออันคมๆเราเหลือไหม
ขัดอยู่เลยเนาะ
ขึ้นมาครับขึ้นมาเพื่อนพี่บ้าน
ใส่กะปิแซ่บ
แซ่บบ่พี่กิ๊ก
แซ่บมันบ่
นะ
ใช่ไหม
นี่ครับพี่
สุดยอดพี่น้องเลย
เอาทุก
มื้อนี้
เดี๋ยวคำซีกับ
คนสำหรับคลิปนี้ก็สิมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เอา
เอาจบแล้วเหรอ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเนาะ
ปิดแล้วเหรอ
แม่นและ
โอเคพี่
หามีคำสอง
แล้วก็อย่าลืมไป
น้อง
คำสามมาบัดนี้
กดติดตามหลายๆช่องเลยทุกคนเลย มีโอ้มื้อนี้รวมกันหลายช่องเลย
แมน
มีบ่
ประมาณสี่หาสอง
ตามอุบลคนสีเกตครับผม
แม่น
ฝากติดตามเลยนะครับพี่น้อง
ฝากไอ้เด้อพี่น้องเนาะฝากอันน่ะ
คำชี้ลงก็ลง
เอฟซีทั้งอันน่ะเบาโต่ยพี่น้องเนาะฝากไปติดตามช่องคำซีบันพินพี่น้องเนาะพิมพ์เป็นภาษาไทยว่าคำซีบันพินพี่น้องคอนเทนต์ก็จะตลกพวกห้านี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ขอบใจจ้า
ตลกพวกฮาอีหลี
โง่มื้อนี้บ่ได้เอาตลกนะ
บ่
เอาจริงนะ
เป็นการเป็นงานแฮงเอาจริงแฮง
บ่ฝากจองเป็นการอยู่
เอ้ยติ๊บขาวเขามีติ๊บเดียวบ่
ครับช่อง บาสุกคนดีๆเด้อพี่น้อง
เออเขามีแต่ติ๊บเดียว
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบใจหลายๆ
เขาก็
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องม่วนหลายมื้อนี้
บายอย่าลืมอ่ะนะซองอันแม่สายปานเด้อทุกคนเด้อ
บ๊ายบาย
แมน
โอเค
เห็นอยู่บ่บ๊ายบาย
พอละ ไปหมดละ เจอกันคลิปหน้า
คือสิจะง่ายนะผัก